ช่วงนี้ยังไม่ไลฟ์แบบในใน main นะ
ไม่ว่าง
ไม่ว่าง Why not ทำไมไม่ว่างทำไมไม่ว่าง
ทำงาน
งานอะไรอ่ะ
โรงเรียน
ทำงานในโรงเรียนทำงานในโรงเรียน
ทีสิส
ต้องทำอะไร
วาดรูป
วาดรูปอะไร
วาดรูปโขน
ทำไมอ่ะ
งานโรงเรียน
ไม่ทำไมต้องวาดรูปคนทำไมไม่แบบวาดรูปอย่างอื่น
วิชาลายไทย
ลายไทยมันเกี่ยวอะไรอ่ะ I don't know. I just know I just don't know why I have to like draw that type of stuff.
มันบริษัทเนี่ย
What's up? สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อไทโอนะครับ โอเค That's it.
กินข้าวยังเต็มปาก
กินข้าวกันแล้วครับแล้วทุกคนกินข้าวกันยังครับ ดีครับ ไทโอเป็น
เธอเป็นเจ้าหนูทำไม
I hate เจ้าหนูครับห้าห้าสองหกสามหกสามสามห้านี่เป็นเลขหวยใช่ไหมครับ Oh my god, I'm so funny, man. I'm so funny. Okay, not funny. ไม่ตลก
ยังคงรอรูปพี่เตอร์วาดจะเอามาแจกแฟนครับอยู่นะอ๋อ
ปังปังโคตรเท่ I think you should like release it to them actually.
มันมันแค่มันแค่ลงสีเฉยๆนะไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าวาดด้วยซ้ำแล้วไปเรารอมาแต่รอรอไปโรงเรียนไหมไปครับไปครับ
ทำอะไรกันครับพรุ่งนี้วันนี้เรามาซ้อมเพลงที่ซ้อมเพลงครับ แล้วก็มาจอยด้วยกันครับ ไม่ได้ผมไม่ได้เจอหน้าเตอร์มานานแล้ว
อืม
A bit weird? Is that a bit weird?
ก็เพิ่งเจอไปร้องเพลง
Oh yeah, that's true.
โอเคสวัสดีครับ
พี่ก็สวัสดีครับ Good afternoon everyone ครับ Again, have an afternoon everyone. Yeah. We is long you go.
ในในกระจกไหม
เอาเหรอเอาแค่คันหน้าหน้าไอ้คัน
หายดีกันหรือยัง
Oh my god หน้าไอ้คันอีกแล้วเตอร์มันเป็นเพราะผมไหมวะ
เอออาจจะเส้นผมมาโดนหายหายหายแล้วครับแต่ว่ายังแบบขึ้นขึ้นจมูกกันอยู่ครับลองเจองาน T-Pop Confest ได้เลยครับพรุ่งนี้มีใครไปบ้างครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้งานเปิดด้วยนะครับทุกคน Hi Hi พี่คริสครับวันที่เก้าเจอกันนะวันที่เก้าอะไรนะงานแพลวแพล magazine เจอกันครัช
See you ครับวันที่สามสิบ It's a it's a it's a งานเปิด
พรุ่งนี้เหรอ
yeah
ใช่
ครับพรุ่งนี้งานเปิดนะครับ
เดี๋ยวนั่งรถไฟไปหาโอ้ my god จริงไหมครับรถไฟเลยเหรอครับรถไฟ เอ็ม อาร์ ที อ่ะมันถึงว่า
อันนี้ไปขึ้นรถไฟ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะไปขึ้นรถไฟ
พี่ทำไปว่ารถไฟอยู่
พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดไปเรียนก่อนครับ อย่าไปหาบ้างเดี๋ยวไว้ไว้เจอกันนะ
โอ้
สวัสดีจ้าเด็กๆเด็กๆเด็กๆสวัสดีครับพี่ๆ
โอ้
เดี๋ยวนั่งสองแถวไปหา ว่าหมายก็แสดงว่าอยู่อยู่แถวหาดใหญ่แล้วครับ อยากเห็นตารางงานเดือนหน้าแล้ว รอก่อนนะ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย พี่บาขึ้นรถไฟอยู่
Weird dance.
ไม่ค่อยเห็นไทโอใส่เสื้อสีสีสีชมพูใส่สีชมพูแล้ว ดู ดูหน้าหวานนะ
หน้าหวานถือว่าเป็น compliment ปะ ก็โอเค I'll take it thank you ครับหน้าหวานครับ แต่ทำไมไม่หน้าแซ่บบ้างครับหรือหน้าเค็มบ้าง
หน้าเสีย
หรือหน้าแบบ หน้าแบบ
หน้าเผ็ดอ่ะ
หน้าเผ็ดหรือหน้าเค็มหรือหน้าแบบหน้าอะไรต่างๆที่ไม่ใช่ หน้าหวานอะผมก็ไม่ได้กินของหวานมานานแล้วนะ
พรุ่งนี้เข้าได้เข้าดูได้จริงๆใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่ครับ
เอาน้ำมาขวดหนึ่งด้วยครับเอาน้ำมาขวดหนึ่งแล้วก็ร่มด้วยครับเผื่อฝนตก
ใช่ครับแต่คิดว่าไม่น่าจะฝนตก
ฝนตกอีกแล้ว
แว็บแรกเห็นไทโอเป็นผู้หญิง
คืนนี้
<laughs> เดี๋ยวเดินไปหานะพรุ่งนี้อ๋อได้เลยครับ
พี่ครับ จริงๆพูดได้ไหมว่าทำไมวันนี้ใส่เสื้อสีส้มใส่เสื้อสีไม่เอาเดี๋ยว จริงๆมีเหตุผลครับที่ใส่เสื้อสีชมพูครับ
อยากให้มาแถวสยามเข้าใจไหม สยามไม่มีงานอะไรจัดเลยครับ
อย่าเชื่อมโยงแนวของหวานฮ่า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 
จะไปจ้องหน้าได้เลยจะรอจ้องครับ สองจิ๋วซ้อมเหนื่อยไหมวันนี้ชิวๆครับ แถวหล่อนะทุกคนถูกต้องถูกต้อง
หน้าหน้าหวานก็ได้ครับ I'll take it anything ครับ โอเคหล่อก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับ
วันที่เก้าสยามพารากอนครับอ่าใช่ครับ
ขอเก่งดีกว่า
วันที่เก้าที่สยามครับ
อยากเก่งมากกว่า อยากเก่ง
เสื้อสีมงคลปะเนี่ยอ๋อนี่สีชมพูครับเสื้อ
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกัน
ในพจนานุกรมจะเปลี่ยนจากคำว่าหล่อเป็นคำว่าไทโอติวเตอร์ละโอ้ยตึง เดี๋ยววาร์ปไปหาได้ครับ อยากกินอย่าลืมกินไก่ทอดหาดใหญ่นะต้องรอดูเสียงกันนะ
My face is so itchy right now. Oh my god, it's so itchy. I'm sorry. ผมอะ
ผมอ่ะเกิดแร็กซอแร
<laughs> ผมแบบอืมแกได้แม็กซอแรก
เตอร์ปากซีจังอ๋อไม่ได้ทาลิปเฉยครับหายแล้วครับไม่ได้ทาลิปเฉยปากก็แห้งครับ
เปิ้ลไม่ได้กินน้ำหรอ
ไม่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 ได้ทาลิป
ทาอะไรทาลิปก่อนนอนก่อนก่อนออกจากบ้าน
ไม่สีปากไม่ใช่ปาก
ระหว่างขึ้น ระหว่างขึ้นรถ ระหว่างนั่งรถ อยู่ในโรงเรียน ออกจากโรงเรียน เพราะว่าลิปมันจะได้แบบไม่แห้งๆ แต่การที่แบบ ลิปแห้งนี่คือแบบ Kind of like the worst thing ever.
เออใช่
แบบ that's like that's actually facts. แบบมันแย่มากเลยครับ เพราะว่า เพราะว่าเหมือนกับมันจะคันปาก
เออมันจะแบบ
อืม
พอพอแบบ
เสื้อเธอน่ารักจัง ซี เอฟ นะครับ This logo I don't know what it is. แต่ไปซื้อได้ครับ ก็เป็นเสื้อที่เท่ดีครับ แล้วก็มีข้างหลังด้วยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้แต่ที่ใหญ่ขึ้นครับ พี่จะไปขึ้นรถไปเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ฟิลเตอร์หลุดแล้วอืม damn that's cool bro. ฟิลเตอร์คานาเตอร์ด้วน
เข้าหน้าเต้ด่วน ไม่เข้าอยู่ดีครับวันนี้หน้าจะไม่เป็นหน้าคน ก็ลอง
โหหน้าผมเหนื่อยครับ
ลองลองลองเปลี่ยนเป็นแว่นกัน
ว้าว
ก็ซีดอยู่
Please no. I don't want this filter.
อันนี้ไม่ได้คนเดียวอ่ะดิ ไม่เป็นไรครับเราชิวๆอยู่แล้ว
<laughs> ปากแดงมากเลย ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ เหมาะสมกับเสื้อดี อ่า whatever.
แว่นได้สองคน แว่นไม่ค่อยสวยอะ เธอไปเรียนบ้างยัง
เนี่ยแหละครับ แต่ว่าแบบ ไม่เป็นไรครับ ก็ชีวิตนะครับ เรียน เรียนจบ ทำงาน ไม่พูดดีกว่า ไม่รู้ ผมแค่ disappointment ครับเนี่ยนะแค่แบบ disappointed เรื่องหลายๆอย่าง อย่างเช่นแบบ ผม apply แบบ ผม apply แบบ role ต่างๆ <sighs> คันมาก แบบคันจริงๆอ่ะ อ้าย
นี่เลย
Oh my god I hate long hair. แป๊บนึงนะครับ
จะได้แข่งกันบ้านยังก่อน กันบ้าน
ขอบคุณครับ Hey bro.
เหลืออยู่ไม่กี่อันอะ
Oh, the sunscreen อยู่ Sunscreen
ใช้ตรงนี้กัน บอกว่า
ใช่ตรงตรง
เรียงไว้ก่อน
ไม่ใช่ตรงแก้ม like on on the nose, right? On on the nose.
ล้างหน้าเลยไหมไทโอจะได้หายคัน ไทโอจะพูดปรัชญาหรืออะไร พูดไปเรื่อยครับ อายุโอเคโบ
I'm fine dog. ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าหมานะครับ dog คือแบบเป็นเพื่อนครับ D A W G เรียกว่ากี่ว่า
เทโอแพ้อะไรเปล่าเออแพ้เหงื่อเปล่า
ไม่ครับ ผมแค่โดนจมูก
มาไลฟ์นานยังคะยังครับ
ไลฟ์ได้ประมาณ สิบไม่สิบไม่ถึงสิบนาทีห้านาทีหกนาทีได้ ห้าหกนาทีได้
ไม่มีงานเก้าถึงสิบไอ ไอสอบ midterm สิบเอ็ดจะไปหาพี่ยูนิตได้ไหม เอ่อมีงานเก้าสิบ สอบสิบเอ็ด
อันนี้เขามีงานเก้าถึงสิบใช่ไหม
ถ้าเกิดว่า
อันนี้เขามีงานเก้าถึงสิบ
ไม่เราแต่ว่าเขามีสอบสิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อ
ดังนั้น
Then focus on the test ครับ
แต่ถ้า เกิดอ่าน
Because I feel like that's more important.
อ่านชิลแล้วก็มา แต่เอาสอบก่อนครับ
เฮ้ยเขาเขียนเด้อด้วย ดูแลสุขภาพด้วยเด้
ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ
อ ขอบคุณเด้อ
อันนี้พักหรือซ้อมเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ วันที่สิบเจอกันที่ ศาลายานะครับงานอะไรอ่ะ
Tidal something
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคือ งานไหน ไทโอห้าคนหรือเตอร์ห้าคนดีครับ
เตอร์ห้าขวบครับ
ไม่ไทโอห้าคนหรือเตอร์ห้าคนดีครับ พี่ดีมห้าคน
น้ำห้าขวดอ๋ออะไร I'm not gonna say anything, calm down. น้ำห้าขวดเพราะว่าดื่มน้ำเยอะดีครับดีต่อร่างกายดีต่อสุขภาพดีต่อปาก ไม่เหนื่อยครับ ชิวครับ
เมื่อไหร่จะมา ขอนแก่นอีกหวังว่าหวังว่าจะได้ไปครับ เดี๋ยวจะขอกำลังใจในการลดน้ำหนักหน่อยสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้มันเป็น เรื่องที่ต้องใช้เวลา
และต้องต้องอะไรนะต้องต้องให้
มั่นคง
ไม่ต้องให้เกียรติ
เข่ง
ไม่มันเรียกว่าอะไร
เคร่งครัด
What is it called?
เคร่งครัดไง
What is it called?
เคร่งครัด
อ๋อ
No, no, no. ต้องซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ เคร่งครัดซื่อสัตย์
โอเคค่ะ
เหมือนกัน
เออต้องเคร่งครัด ใช่ครับเหมือนกับว่า
มันไม่เชื่อไอวะ
วิ่งรอบหนึ่งแล้วแบบลดน้ำหนักรอบหนึ่งแล้วดีครับดีมากครับเก่งมากครับที่ทำแต่ว่าต้องลดน้ำหนักแบบ เรื่อยๆแล้วก็ต้องก็ต้อง อย่าซน ใช่ไหม ต้องตั้งใจกับมันเออต้องตั้งใจกับมันไว้ให้ดี
เออตั้งใจ
มีวินัยอ่ะ
ลืมคำแล้วเออมีมีวินัยใช่ต้องมีวินัย yes แค่นั้นเลยครับแค่นั้นจริงๆเลยครับ
Oh my god ซื่อสัตย์กับมีวินัยมันมันไม่สามารถลิงก์กันได้เลย
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
ดูจากที่ยูเพิ่มมาเมื่อกี้แล้วจับใจความว่าเออได้เขามีมีวินัย
<laughs> เก่งมากเลย so good เก่งมากครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับได้ครับเจอกันครับ
สู้ๆครับ ผมก็เคยลดน้ำหนักมาแล้วครับ
งดกินแป้งแล้วน้ำหนักจะลดไหมงดกินแป้งแล้วน้ำหนักจะลดไหมต้องออกกำลังกายด้วยครับแต่
ใช่
ผมรู้สึกว่าจริงๆกินกินกินอะไรก็ได้ครับกินอะไรที่แบบให้ให้คุณมีความสุขครับแต่ว่า
ก็ช่วย
แค่แค่แบบต้อง
ควบคู่กับการออกกำลังกายใช่
เออต้องมีวินัยใช่แล้วต้องออกกำลังกาย แค่นั้นเลยครับ
อย่าซน อย่าซนอ๋อ
แต่เก่งมากครับ ดีต่อร่างกาย
เวลาไทโอพูดพี่สาวลุ้นตลอด ครับ
อายุเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดครับ
สิบหกครับ เมื่อไหร่จะมาเชียงใหม่อีกครับ
ไม่นานครับ
หวังว่าจะได้ไปครับ
อ๋อครับ
ฮะ
พูดมาไปนานไปก็อยากไปเหมือนกัน เชียงใหม่สนุกมากเลยผมผมไม่ได้แบบได้ไปขับโกคาร์ทด้วย
แล้วชนอีกปะ
ไม่ชนแค่หมวกเกือบหล่น
วันนี้สู้นะครับส่งใจไปได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอยากเจาะหูไหม
I don't think I don't think in this life I'll ever do that. ผม ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับการเจาะหู ครับ
วันที่สิบงานที่เซ็นทรัลสาลานานาเตอร์ ครับผมได้ครับ ไว้เจอกันครับไม่รู้งานงานอะไร
ศาลา ซาโบรสี
สู้นะครับหวังว่าจะได้เจอกันสักงานได้เลยครับหวังว่าจะได้เจอเหมือนกันครับ อยากให้มาอยุธยาอีก
แม่ไม่ให้ไปแล้ว
<laughs> สร้อยไทโอ ไปเชียงใหม่ตอนนั้นได้เที่ยวไหนบ้างเทโอเที่ยวครับแต่ว่าเธอกลับมาเรียน
ผมไปเลี้ยงดูแกะมาครับ ไม่ใช่แกะแพะ
แพ้
เออ ผมไปเลี้ยงดูแพะมาครับผมป้อนป้อนป้อนยาให้มันครับ
เวลาขึ้นแสดงเต้นตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่า ขึ้นไปก็ไม่มีอะไร สายไหมอยุธยาอร่อยมากยังไม่เจอเจ้าที่อร่อยที่สุดครับ รอเตอร์ไทโอมายุทธยาได้เลยครับหวังว่าจะได้ไปอีกรอบครับ
คิดตัวยากเหมือนกันครับ Not that bad. Pretty good. Really good.
เลี้ยงดูเลยเหรอเลี้ยงดูอะไรครับ มีคนพูดคำว่าเลี้ยงดูขึ้นมาเนี่ย
ไอ้พูดเลี้ยงดูอะไรแพะไม่ได้พูดเลี้ยงดูแพะไอ้บอกว่าไอ้ป้อนข้าวไอ้ป้อนหญ้าให้เขา
อ๋อ
เลี้ยงดูผมไปเลี้ยงดูแกะมาค่ะ
อ๋อ ครับ เลี้ยงดูครับอืม
รอมาเมกะ
เลี้ยง
เมกะนะ
บางนะ อ๋อ There's a mega what?
ไม่รู้ เมกะเมกะหรือเมกา มีงานเมกะไหมเมกเมกะอะไรครับเมกะมีที่เดียวเมกะบางนา
เมกะลดอน
เมกะละดอนเหรอ
เมกะลดอนสองทุกคนดูยังครับ
ยังไม่ได้ดู
I also haven't watched it yet. อุจังกีมันนั้นอิมัดตึงเอ ไม่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพูดผิด
แต่ถ้า ถ้าแฟนคลับหลงหลงด้อมจะเรียกแถวจะจะเรียกแฟนคลับกลับด้อมยังไง คือคือไงครับหลงหลงด้อมคืออะไร
ไปชอบคนอื่นเหรอ
หรอ ไม่บังคับครับ
I don't get it. I don't think that's I don't think that's a question.
แต่ง่วงปะง่วง
But I, I don't think that's a question.
เห็นแบบ แฟนคลับหลงหลงด้อม แล้วเราจะมีวิธีการในการเรียกเขากลับมาได้ยังไง
Ooh. Oh, I never thought about that. That's a that's a pretty good question.
ได้หมดเลยครับไม่ซีครับ เอาที่ทุกคนชื่นชอบเลยนะเวลานั้นดิ
Hmm.
มีชื่อด้อมยังครับยังครับ
What would I do? I think I mean like art ก็คือ art อะนะ
อืม
I think art is art art is art performance is performance แล้วก็มันก็ แล้วแต่คนจริงๆครับ ก็ถ้า ถ้าไปชื่นชมคนอื่นก็ไม่ผิดเลยครับ ก็ถูกต้องครับ
แนะนำเพลงที่ฟังช่วงนี้หน่อยอืม
ถามผมไหมครับเออ Another Dimension ครับ by เอ่อ Another Dimension by Pop Money โอเค ผมคิดว่าเราต้อง sayonara แล้วนะครับ ต้อง bye bye แล้วแต่ว่าเพลงนี้ครับ เพลงนี้ดีมากครับ คนไปฟังได้ครับ
ของเตอร์ Wishful Thinking ครับ
Another Dimension ครับ by Pop Money เป็นเพลงที่ชิลดีครับ เหมือนเข้าแบบโลกใหม่เหมือนกัน โอเคเจอกันทุกคนครับ It's time
หวังว่าทุกคนจะสู้ๆกับงานนะครับ ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ครับ นอนไม่หลับครับ นอนไม่หลับก็กลับตาครับ Good night. See you see you tomorrow T-pop Campus Tour. See you guys later. Three, two, one.